เป็นตัวเลขที่สูงมากนะคะสำหรับที่มหาสมุทรแอตแลนติกแล้วก็มีภาพเป็นแนวปาการังจากที่เม็กซิโกที่ไมอามีรัฐฟลอริดาในสหรัฐกับแถบซานติอาโกที่คิวบาเป็นภาพจากช่วงปีที่แล้วซึ่งเป็นหลักฐานส่วนหนึ่งที่มาประกอบรายงานของทางองค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งชาติสหรัฐหรือว่าโนวา ที่เปิดเผยมาล่าสุดเกี่ยวกับสถิติการฟอกขาวของปะกการังนะคะหลังจากที่พบว่าตลอดช่วงปีที่ผ่านมาแนวปะการังทั่วโลกเกือบ2ใน3เผชิญความร้อนในระดับที่จะก่อให้เกิดการฟอกข่าวได้โดยปะกการังในแถบมหาสมุทรแอตแลนติกเป็นจุดที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากอุณหภูมิของมหาสมุทรที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะปีที่แล้วปะกการังในมหาสมุทรแอตแลนติกกว่าร้อยละ9 9 7เจเจอความร้อนในระดับที่จะก่อให้เกิดการฟอกข่าวได้ นักวิทยาศาสตร์ในประเทศต่างๆรายงานการพบปะกการังฟอกขาวอย่างน้อย32ประเทศและดินแดนนะคะโดยประเทศล่าสุดที่รายงานคืออินเดียและสีลังกาเดือนที่แล้วโนวาประกาศว่าโลกกําลังประสบกับภาวะปะกการังฟอกขาวครั้งใหญ่ระลอกที่4จากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศประกอบกับปรากฏการณ์เอเนนโยนะคะที่ทาให้อุณหภูมิของมหาสมุทรสูงเป็นประวัติการด้วยขอแก้ไขตัวเลขนิดนึง ตัวเลขของประเทศและดินแดนต่างๆที่พบปะกการังฟอกขาวคืออย่างน้อย65ประเทศและดินแดนนะคะที่มีรายงานเข้าไปล่าสุดคืออินเดียกับสีลังกาและบ้านเราเราก็นําเสนอข่าวนี้กันมาตอนเนื่องหลายวันนะเห็นทั้งฝั่งอ่าวไทยทั้งฝั่งอันดามันแต่หลายๆคนอาจจะบอกว่ากําลังใกล้หน้าฝนอรอความหวังว่าฝนที่ตกลงมาอาจจะทําให้สถานการณ์ดีขึ้นได้บ้างแต่ขณะเดียวกันนักวิทยาศาสตร,ร์ทางทะเลก็ประเมินว่าในช่วงอีกประมาณหนึ่งเดือนข้างหน้านี้เป็นไปได้ว่าสถานการณ์อาจจะยิ่งย่ำแย่ลงครับ คือผมเคยอ่านจากนิตยสารของนิญาตอ้างอิงนะครับ National Geographic ที่บอกว่าถ้าสมมติว่ามีสถานการณ์บางอย่างเช่นน้ำทะเลอุณหภูมิเปลี่ยนแปลง1-2องศาเซลเซียสแต่ว่าส่งผลที่ทำให้ปะการังฟอกขาว แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นประมาณ1-2เดือนที่อุณหภูมิน้ําทะเลสูงกว่าปกติ1-2เดือนปกากกรังที่ฟอกขาวมีโอกาสที่จะกลับมาฟื้นได้แต่ถ้าเกิดว่านานไปมากกว่านั้นโอกาสที่จะกลับมาฟืน้นหรือว่าอาจจะตายถาบอเนี่ยมันค่อนข้างสูงมากทีนี้ก็คงจะต้องมาคํานวณหรือว่าอาจจะต้องเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วล่ะครับว่าถ้าบอกว่าน้ําทะเลเพิ่มขึ้นอุณหภูมิเพิ่มขึ้นทั่วโลกอย่างในบ้านเราเองเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเดือนไหน อุ่นกว่าปกติมากขนาดไหนแล้วมันยาวนานแค่ไหนมันจะส่งผลอย่างไรในอนาคตด้วยมันก็น่าจะทําให้เราสามารถคาดการณ์แล้วก็ประเมินถสถานการณ์ที่กําลังจะเกิดขึ้นได้อย่างตอนนี้เท่าที่ผมจาได้เนี่ยเราอ่านข่าวเรื่องสองสถานการณ์ประการฟอกขาวในบ้านเราน่าจะไม่ต่ำกว่า2อสเดือนแล้วเหมือนกันนะใช่เพราะว่ามีข่าวว่าอุณหภูมิน้ําทะเลมันเกิน30กว่าองศาเซลเซียสาามาตลอดเลยทําสถิติใหม่เรื่อยๆอครับ